จับครั้งแรกกับ GoPro เจ็ด นะครับ ซึ่งเขาก็มี สาม รุ่นด้วยกันนั่นคือ White Silver แล้วก็ตัวที่แบบท็อปสุดเลยคือ Black Edition นะครับ ซึ่งนี่ครับ GoPro เจ็ด Black Edition นะครับ อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่จับแล้วก็ทดลองเล่นแบบเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไล่สิ่งที่เหมือนกับ GoPro หก ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ body เหมือนเดิมนะครับ สามารถใส่กับ Housing อุปกรณ์เสริมใช้งานด้วยกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการต่อไมโครโฟนต้องผ่านอะแดปเตอร์ Type C เหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนเลยใครมีอยู่ก็ใช้งานได้ต่อเนื่องเลยครับ แบตเตอรี่ซื้อใหม่ไหมไม่ต้องซื้อครับ เป็นโมเดลเดิมเลยครับ มีก้อนเดิมอยู่แล้วเอามาใช้กับรุ่นนี้ได้นะครับ แล้วถามว่าฟังก์ชันการถ่ายทำนั้นมีอะไรเหมือนเดิมบ้าง อย่างแรกเลย สี่เค หกสิบ เฟรมนั่นคือสูงสุดของเขาแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วถ้ามาพูดถึงเรื่องสิ่งที่มันเปลี่ยนไปล่ะนะเล่าตั้งแต่เรื่องเล็กๆก่อนเลย ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกเลยเรื่องสีครับ ด้วยความที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย GoPro ห้า และ GoPro หก มีความเหมือนกันมาก แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนสีตัว body ครับ เนื่องด้วยว่ารุ่นนี้คือ เจ็ด Black Edition เขาเปลี่ยนตัว body เป็นสีดำตามชื่อเลยครับ ดูไกลๆนี่เลยดูออกแน่นอนนะครับ และในเรื่องของผิวสัมผัสนะครับ GoPro ห้า และ GoPro หก เนี่ยเป็นผิวสัมผัสแบบกันลื่น แต่ถ้าเป็น GoPro เจ็ด Black Edition รุ่นใหม่นี้นะครับเขาเปลี่ยนมาเป็นแบบผิวสากแล้ว ซึ่งอย่างต่อไปเลยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องฟังก์ชันการถ่ายทำมีกันสั่นแบบใหม่ ชื่อใหม่ที่ชื่อว่า HyPer Smooth ครับ ซึ่งระบบกันสั่นที่เขาบอกมาว่ามันใหม่เนี่ยผมได้ลอง test แล้วนะครับ ความนิ่งเนี่ยมันพอๆกับการเอา GoPro เจ็ด Black Edition ไปติดกับ gimbal เลย อันนี้ไม่เวอร์แน่นอนนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยเขาก็กึ่งๆมีเวิร์กช็อปด้วย นั่นคือให้เดินให้วิ่ง แล้วก็ให้หมุนรอบๆกับรถที่เป็นรถ บี เอ็ม ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะได้มุมที่แบบเออใช้งานได้จริงนะครับ ก็คือถ้าเราวิ่งเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าภาพที่ได้มันนิ่งหรือว่ามันสั่นนะครับ ซึ่งเราก็มีภาพตัวอย่างมาให้ดูเช่นเดียวกันนะครับ
Like everything about you.
ฟังก์ชันต่อมาเมื่อกี้พูดถึงเรื่องวิดีโอไปแล้วนะครับ มาในเรื่องของการทำมุมมองภาพแปลกๆบ้างนะครับ เราอาจจะรู้จัก Time Lapse ในการถ่ายแบบว่าตั้งไว้เฉยๆ แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก หรือว่ารถวิ่งผ่านนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่ง Hyperlapse การถ่ายเปลี่ยนไปครับ คือตัวกล้องเคลื่อนที่ไปด้วย แล้วก็วัตถุข้างๆ ก็เคลื่อนที่ไปด้วย อันนี้เขาตั้งชื่อใหม่ครับเขารวม สอง อย่างเข้าด้วยกันนั่นคือ Time Warp ครับ ความเจ๋งของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่ทำให้อะไรเนี่ยเคลื่อนไหวไวๆครับ พูดง่ายๆเลย วัตถุทุกอย่างการถ่ายทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ แต่เขาเอาเทคโนโลยีกันสั่นเข้ามาใส่ด้วยนะฮะ นั่นหมายความว่าเวลาเราถือ Time Lapse หรือ Hyper Lapse ถือไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะนิ่งครับ แล้วทั้งหมดเนี้ยจะถูกควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ ครับ คือเป็นการประมวลผลแบบอัจฉริยะ เลือกภาพที่ชัด เลือกภาพที่ไม่สั่นไหว เลือกภาพที่มันแบบ compose ไม่เสีย เอามาให้เราครับ คราวนี้เราสามารถตั้งความเร็วได้ อยากให้เร็วเท่าไหนเราก็เคลื่อนที่ไป set up ในนี้ แล้วภาพที่ได้ออกมาก็จะนิ่งด้วย แล้วก็เคลื่อนไหวแบบสวยๆได้ นี่ทำให้คนที่ไม่ได้ถ่ายเก่งเนี่ยได้ภาพสวยๆกลับบ้านไปใส่ใน YouTube หรือ Facebook ได้เลยนะฮะ
Like everything about like, like, like everything about you. Like, like, like everything about.
พูดถึงวิดีโอไปแล้ว พูดถึงฟังก์ชันการถ่ายทำไปแล้ว พูดถึงภาพนิ่งกันบ้างดีกว่าครับ ภาพนิ่งเนี่ยเขามี Super Photo ครับอ่าถ้าให้พูดเอาจริงๆ อธิบายแบบง่ายๆ คือการถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ เดิมเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะมีคำสั่ง auto ซึ่งมันเปิดบ้างปิดบ้าง คือบังคับไม่ได้แล้วแต่มันนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันของ GoPro เจ็ด Black Edition เนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าไปในฟังก์ชัน Super Photo เนี่ยใน Setting เนี่ยแล้วก็กดคำว่า on ได้ครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบอยากให้เป็น auto เหมือนเดิมก็มีเช่นเดียวกัน ซึ่งการที่เราถ่าย เอช ดี อาร์ เนี่ยเราจะได้สภาพแสงที่แบบขุดเงาขึ้นมา ลดไฮไลท์ลงไป คราวนี้ครับไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะจะได้ภาพสวยๆแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปแต่งอ่ะ แล้วภาพมันก็จะแบบคมชัดดูขรึมขำ แล้วก็สีสดงดงาม นี่คือฟังก์ชันใหม่ๆ ที่ เอช ดี อาร์ เขามีให้เราใน GoPro ครับ ปิดท้ายด้วยความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับของ GoPro เจ็ด Black Edition นั่นคือกล้องตัวนี้สามารถทำ Live Stream ได้นะครับ ปกติเราไม่ค่อยเห็นกันนะครับไอตัว Action Cam ที่สามารถไลฟ์ไปบนแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ ตัวนี้เนี่ยแค่มีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชัน GoPro เชื่อมต่อเข้าหากันครับ เราจะมีปุ่ม Live ซึ่งเราสามารถเลือกปลายทางได้เลยครับ Facebook หรือ YouTube เขายังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นคือ อาร์ ที เอ็ม พี ครับ เลือกได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้แพลตฟอร์มนี้ ไปใช้แพลตฟอร์มอื่น หรือรูปแบบอื่นๆ ในการถ่ายทอดสดก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกันนะครับ จากการที่ดูตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับเขามีการทดสอบคร่าวๆ ภาพชัดมากครับ อันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าการไลฟ์ผ่านกล้อง Action Cam ที่ระบบเป็นไร้สายเนี่ยมันชัดได้ขนาดนี้ ซึ่งผมมีคำถามจากทางบ้านนะครับที่มาจากตะวันออกเฉียงใต้ที่เฉียงเหนือไปนิดนึง พูดสลับกันด้วยนะครับเขาฝากมาว่าเสียงที่ได้เนี่ยมาจากตัวกล้องหรือตัวมือถือที่เป็นแอปพลิเคชัน เมื่อกี้เท่าที่ได้ลองทดสอบในห้องนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทดสอบเองนะครับ ผมอธิบายไว้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยการทดสอบเนี่ยยังทำได้ไม่เต็มระบบ เนื่องจากว่าเฟิร์มแวร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องรอให้เขา launch ตัว product ออกไปก่อน ซึ่งวันนี้ยังไม่ถึงวันนั้นนะครับ ผมได้ฟังคร่าวๆแล้วเสียงเนี่ยมาจากตัวกล้องนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้ทดสอบอีกต่างหากนะว่าไอตัว adapter Type C เนี่ยที่ผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็รีวิวไปเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยเสียงมันจะเข้าไปในตัวกล้องและออกใน live stream หรือเปล่า ถ้าอยากจะดูการทดสอบทั้งหมดนี้เนี่ยผมขอให้ติดตามตัวรีวิวทั้งหมด สาม รุ่นในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอน ทั้งหมดนี้เนี่ยหากคุณผู้ชมสนใจ GoPro เจ็ด Black Edition แล้วล่ะก็นะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อแล้วก็สอบถามกับ dealer ได้ทั่วประเทศเลย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ถึงวันนั้นแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันแล้วก็เฟิร์มแวร์จะพร้อมใช้งานทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่พร้อมทดสอบกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบกันสั่นแบบใหม่นั้น เหมาะหรือเปล่าที่จะซื้อรุ่นใหม่ หรือคนที่ยังไม่เคยใช้ ก็มาใช้รุ่นนี้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ผมและทีมงานไปแล้ว ไป บาย
อ่าไปเลยค่ะเร่งเลย โอเคเบรกค่ะชะลอ สังเกตไหมคะโหมดสปอร์ตคันเร่งจะแรงขึ้นไวขึ้น
ใช่
ไปค่ะ
โอ้โหยพอรอบมันดึงแล้วมันพุ่งน่าดูเลย
ค่ะ